สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะใกล้ถึงแล้วนะคะกับช่วงเทศกาลปีใหม่หลายๆท่านก็อาจวางแผนที่จะเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี หกแปด นี้ค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปี หกแปด นะคะซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะโดยการเปิดศูนย์ในครั้งนี้นะคะก็จะเน้นการบูรณาการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนภายใต้แนวคิดขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุรวมถึงเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างการสัญจรที่ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุค่ะซึ่งรัฐบาลนะคะก็ได้ให้ความสำคัญต่อการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนมาอย่างต่อเนื่องโดยมีนโยบายในการป้องกันและลดความสูญเสียอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุทางถนนที่ครอบคลุมทางด้านป้องกันการบังคับใช้กฎหมายการจัดการโครงสร้างพื้นฐานและการสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะรัฐบาลมีความห่วงใยความปลอดภัยในการเดินทางค่ะเนื่องจากมีพี่น้องประชาชนนะคะก็เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากโดยก็ทำให้มีความเสี่ยงนะคะต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติจึงได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือว่าสปท.โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบูรณาการทุกหน่วยงานค่ะเพื่อขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะโดยมีการกำหนดช่วงควบคุมเข้มข้น สิบ วันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้าเพื่อให้สอดคล้องกับช่วงวันหยุดยาวในปีใหม่นี้ค่ะแล้วก็ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมความพร้อมบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้เป็นไปตามแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลแล้วก็วันหยุดทั้งนี้ค่ะก็ได้กำหนดมาตรการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เอาไว้ห้าด้านด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังโดยด้านแรกค่ะก็คือด้านการบริหารจัดการโดยส่วนกลางได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนภูมิภาคให้จังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทำแผนปฏิบัติการในพื้นที่ โดยในปีนี้ได้ประสานให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะคะ ได้ร่วมกับฝ่ายปกครอง ป้องปราบแล้วก็แจ้งเตือนผู้ขับขี่บุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในชุมชนค่ะและด้านที่สองนะคะก็คือด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสิ่งแวดล้อม โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุในบริเวณทางร่วม ทางแยกรวมถึงปรับปรุงซ่อมถนนให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ เพื่อให้ถนนมีความปลอดภัยค่ะและด้านต่อมานะคะก็คือด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ ให้มีการกำกับควบคุมดูแลรถโดยสารสาธารณะ พนักงานขับรถ พนักงานประจำรถให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และด้านที่สี่นะคะ ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย โดยให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการทางกฎหมายและเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น เพื่อบังคับใช้แก่ผู้ฝ่าฝืนกระทำความผิดค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือด้านการช่วยเหลือหลังอุบัติเหตุ โดยเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล และหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน รวมถึงประสานงานและประชาสัมพันธ์ระบบ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งทั้งห้ามาตรการเหล่านี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกคนใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ตลอดจนอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทาง รวมถึงดูแลความปลอดภัยเพื่อสร้างการสัญจรที่ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ